แอดมินผู้จัดทำรายการขอกราบนมัสการเรียนขออนุญาตหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน ตำบลบางคลาน อำเภอบางคลาน จังหวัดพิจิตร เพื่อกล่าวนำเสนอประวัติของท่านมาณที่นี้ด้วยความเคารพยิ่ง สวัสดีท่านผู้ฟังที่เข้ามาในรายการของช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องราวประวัติของหลวงพ่อเงินมาณที่นี้ หากจะเอ่ยถึงชื่อของหลวงพ่อเงินหลายคนย่อมรู้จักกันดี เพราะว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในสมัยรัตนโกสินทร์ตรงกับรัชกาลที่หนึ่งนะคะ หลวงพ่อเงินเดิมทีนั้นท่านชื่อว่าเงินสมัยก่อนก็ยังไม่ได้ใช้นามสกุลท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน ปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ตรงกับศุกร์เดือนสิบปีมะโรง บิดาของท่านชื่อว่าอูเป็นชาวบ้านบางคลาน มารดาท่านชื่อว่าฟักเป็นชาวบ้านแสนต่อ จังหวัดกำแพงเพชรตรงกับรัชกาลที่หนึ่งแห่งรัตนโกสินทร์ หลวงพ่อเงินท่านมีพี่น้องร่วมสายโลหิตทั้งหมดหกคนดังต่อไปนี้ก็คือคนที่หนึ่งชื่อว่าพรหมเป็นชายนะคะ คนที่สองชื่อว่าทัพเป็นหญิงนะคะ ส่วนคนที่สามชื่อว่าทองเป็นชาย คนที่สี่ก็คือหลวงพ่อเงิน คนที่ห้าคือรำเป็นชายนะคะ คนที่หกชื่อว่ารอดเป็นเพศหญิงในปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบหกนั้น หลวงพ่อเงินอายุได้ห้าขวบในช่วงที่เป็นครูของท่านได้พาหลวงพ่อเงินไปอยู่ที่กรุงเทพจนกระทั่งหลวงพ่อได้เติบโตเข้าศึกษาเล่าเรียนได้ จึงนำหลวงพ่อไปฝากไว้ที่วัดตองปูหรือว่าวัดชนะสงครามเพื่อให้ได้เล่าเรียนหนังสือที่วัดชนะสงครามจนถึงปีพศสองพันสามร้อยหกสิบสาม หลวงพ่อเงินอายุได้สิบสองปี จึงได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุครบบวชแล้วท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ หลวงพ่อท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดชนะสงครามสามพรรษาขณะนั้นได้ไปถวายตัวเป็นศิษย์เพื่อศึกษาศิลปวิทยาคมตลอดจนเรียนทางด้านวิปัสสนาธุระในทางเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรีจากเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโคสิตารามจนเป็นที่พอใจแล้วท่านได้กลับไปจำพรรษาที่วัดคงคารามคือวัดบางคลานใต้บ้านบางคลานตำบลบางคลานอำเภอบางคลานจังหวัดพิจิตรที่เป็นบ้านเดิมของท่านอยู่ได้หนึ่งพรรษาสำหรับที่วัดคงคารามนี้มีหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ให้เป็นเจ้าวาดอยู่ก่อนแล้วท่านเป็นพระที่เรืองวิชาแก่กล้าองค์หนึ่งเหมือนกันและท่านก็ชอบเล่นแร่แปรธาตุด้วยแต่ว่าหลวงพ่อท่านอุปัชฌาย์ให้ท่านชอบเทศนาแหล่เป็นทำนองการเทศแหล่หรือการซ้อมแหล่ทำให้เกิดเสียงดังบ้างหลวงพ่อเงินท่านไม่พอใจเพราะว่าท่านเป็นพระที่เคร่งครัดทางธรรมวินัยและทางวิปัสสนากรรมฐานชอบแต่ทางสงบดังนั้นหลวงพ่อจึงได้ย้ายจากวัดคงคารามไปยังหมู่บ้านวังตะโกซึ่งลึกเข้าไปทางลำน้ำแควพิจิตรเก่าโดยท่านได้หักกิ่งโพ ติดมือไปด้วยสามกิ่งและปักลงตรงบริเวณป่าตะโกนั้น ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า ถ้าข้าพเจ้านั้นได้มาสร้างวัดณบริเวณสถานที่แห่งนี้ ถ้ามีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตการข้างหน้า ก็ขอให้กิ่งโพทั้งสามกิ่งนี้จงเจริญงอกงามตามไปด้วย ก็ปรากฏว่าเป็นไปตามคำอธิษฐานของหลวงพ่อทุกประการ ได้สร้างกุฏิวิหารอุโบสถ และเสนาสนะภายในวัดจนสมบูรณ์แบบครบถ้วนทุกประการมีคนมาหาท่านไม่ได้ขาดสายเพื่อถวายตัวเป็นศิษย์ของท่าน และมาขอเครื่องรางของขลังและขอให้หลวงพ่อได้รักษาโรคภัยไข้เจ็บแล้วหลวงพ่อก็ให้ความเมตตาโดยไม่เลือกชั้นวรรณะเหมือนกันทุกระดับชั้น โดยเฉพาะพวกชาวเรือที่ขึ้นล่องไปมา ได้พากันมาจอดเรือที่หน้าวัดของหลวงพ่อเป็นประจำ จะเพื่อขอพรและขออาบน้ำมนต์ น้ำมนต์ของหลวงพ่อท่านนั้นมีประชาชนเอามาอาบได้ไหลลงสู่แม่น้ำแควพิจิตรเก่าไม่ได้ขาดสาย สำหรับประวัติของหลวงพ่อท่านนั้นจะเห็นได้ว่ามีเรื่องราวอยู่หลายตอนที่น่าสนใจ แต่ว่าแอดมินขอสรุปไว้เพียงย่อๆพอเป็นที่เข้าใจตรงกันเท่านั้น พาท่านผู้ฟังที่มีความสนใจเรื่องราวเหล่านี้วกไปสู่เรื่องของรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ซึ่งเป็นรูปหล่อที่นักสะสมพระเครื่องพระวัตถุมงคลต่างๆเสาะแสวงหา และเป็นที่ต้องการในท้องตลาดพระ แล้วก็มีมูลค่าราคาที่สูงริบลิ่วในปัจจุบันนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นแรกจะเป็นเนื้อทองเหลืองรูปองค์ของพระขรุขระผิวไม่เรียบร้อยตามภาษาชาวบ้านที่เขาเรียกว่าพิมพ์ขี้ตาคณะกรรมการวัดได้ให้เช่าบูชาองค์ละหนึ่งบาทรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครั้งที่สองสร้างเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินโดยให้ช่างแก้พิมพ์ให้สวยงามขึ้น จึงเรียกว่าพิมพ์นิยมหรือว่าพิมพ์เบ้าทุบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหรือว่าพิมพ์นิยมหรือพิมพ์เบ้าทุบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมได้จำหน่ายจ่ายแจกให้ผู้ที่เคารพนับถือศรัทธาต่อหลวงพ่อท่านต่างได้รับความนิยมชมชอบสำหรับรูปหล่อในพิมพ์ขี้ตาทั้งสองแบบนั้นเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชายแต่สำหรับผู้หญิงและเด็กก็ไม่มีโอกาสได้ใช้รูปหล่อทั้งสองพิมพ์ดังกล่าวคณะกรรมการจึงได้มีการจัดสร้างขึ้นเป็นครั้งที่สามเป็นเหรียญรูปไข่ปลาเรียกว่าจอบใหญ่กับเหรียญจอบเล็กนะคะ ซึ่งให้ผู้หญิงและเด็กได้มีโอกาสได้เช่าบูชาให้ติดตัวไปได้ ปรากฏว่าเหรียญไข่ปลาและเหรียญจอบเล็กจำหน่ายดีมีความนิยมสูงมาก รูปหล่อลอยองค์พระเหรียญสองชนิดนี้มีห่วงอยู่ในตัวเมื่อเช่ารับจากหลวงพ่อไปแล้วก็คล้องคอได้เลย ปัจจุบันเหรียญหล่อจอบเล็กและเหรียญหล่อของหลวงพ่อเงินเป็นเหรียญหล่อจอบใหญ่หลวงพ่อเงินก็มีมูลค่าราคาที่ สูงและหาของแท้แทบไม่ได้แล้วนะคะสำหรับจะเป็นพิมพ์ใดก็ตามช่างก็ไม่ได้สร้างเพียงครั้งเดียวและปีเดียว ในปีที่สร้างมาแล้วก็หมดไปเมื่อถึงงานและจำเป็นจะต้องปิดทองพระในเดือน สิบเอ็ด ของทุกๆปีของหลวงพ่อท่านก็จัดมีการแข่งเรืออย่างสนุกสนาน มีประชาชนทั่วทุกอำเภอและจังหวัดใกล้เคียงที่พากันมาเที่ยวงานที่วัดวังตะโกเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อก็ให้ช่างหล่อรูปพิมพ์ต่างๆขึ้นมาตามลำดับตามคำเรียกร้องของประชาชน ผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อเงิน ต่อมามีการสร้างรูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นกรณีพิเศษ ยังมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนที่ให้ความเคารพนับถือหลวงพ่อเงินมาขออนุญาตหลวงพ่อท่านได้หล่อรูปเหมือนโดยนำช่างไปทำการหล่อที่วัดวังตะโกและหล่อในกรุงเทพ และนำไปให้กับหลวงพ่อเงินได้ช่วยปลุกเสก มีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อสำริด เนื้อทองเหลืองและเนื้อทองแดง เนื้อตะกั่วเป็นต้น แล้วแต่ฐานะของแต่ละบุคคลส่วนมากจะเป็นพวกชาวเรือในเวลาที่นำข้าวขึ้นล่องไปขายที่กรุงเทพก็พากันมาจอดเรือที่หน้าวัดเป็นประจำ แล้วขออนุญาตจากหลวงพ่อท่านนำเบ้าและพิมพ์พระนั้นไปให้ช่างที่กรุงเทพทำการหล่อแล้วทำการกลับมาให้หลวงพ่อได้ปลุกเสกให้จะสร้างมากน้อยเท่าไหร่ไม่สามารถจะทราบได้ในครั้งที่หลวงพ่อเงินยังมีชีวิตอยู่นั้น ประชาชนเห็นความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อมาก จึงได้ให้ช่างมาทำการหล่อรูปจำลองของท่านไว้จำนวนสององค์ด้วยกันตามหลักฐานที่ได้ปรากฏอยู่จนทุกวันนี้ องค์ที่หนึ่งเป็นพระที่อยู่ประจำวัดวังตะโก บ้านบางคลานหรือวัดหิรัญญาราม องค์ที่สองประจำอยู่ที่วัดท้ายน้ำในประวัติของวัดท้ายน้ำนั้นเป็นอีกวัดหนึ่งที่หลวงพ่อเงินท่านไปทำการบูรณะก่อสร้างกุฏิศาลาวิหารอุโบสถให้เจริญรุ่งเรืองเหมือนกับวัดวังตะโก และหลวงพ่อท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดท้ายน้ำพอๆกันกับวัดวังตะโกขณะที่หลวงพ่อได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดนั้นก็มีดังต่อไปนี้ก็คือข้าราชการพ่อค้าประชาชนพากันมาหาหลวงพ่อเป็นประจำเหมือนกับที่ท่านอยู่ที่วัดวังตะโกแล้วคณะกรรมการวัดก็ได้ให้ช่างมาทำการหล่อรูปเหมือนของหลวงพ่อเงินขึ้นที่วัดท้ายน้ำเหมือนกับที่วัดวังตะโกทุกๆพิมพ์เพื่อแจกจ่ายจำหน่ายเป็นที่ระลึกแก่ผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสต่อองค์หลวงพ่อ เมื่อหลวงพ่อเงินได้กลับไปจำพรรษาอยู่ที่วัดวังตะโกนั้น ท่านก็ได้แต่งตั้งและมอบหมายให้พระครูวัตสัมบุญหรือว่าฟุ้งซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่ใกล้ชิดกับหลวงพ่อองค์หนึ่ง เป็นเจ้าวัดวัดท้ายน้ำแทนต่อมาท่านได้เป็นเจ้าคณะอำเภอโพทะเลที่อำเภอบางคลานและได้ยกเลิกมาตั้งที่ใหม่ การต่อมาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินทุกๆพิมพ์ที่ได้สร้างขึ้นไว้แล้วนั้น ที่วัดท้ายน้ำหมดไปแล้ว ก็ยังมีผู้ที่ต้องการอีกจำนวนมาก ท่านพระครูวัตตะสัมบันก็ได้ให้ช่างมาทำการหล่อขึ้นอีกทุกๆพิมพ์ คือพิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยม พิมพ์จอบใหญ่ไข่ปลา พิมพ์จอบเล็กและท่านก็ได้นำไปให้หลวงพ่อเงินท่านช่วยแผ่เมตตาปลุกเสกให้ และนำมาแจกจ่ายที่วัดท้ายน้ำ การเวลาต่อมาพระอาจารย์ชุ่มหรือปลัดชุ่มที่เป็นลูกศิษย์อุปสมบทกับพระครูวัตตะสัมบันนั้น ได้จัดสร้างรูปหล่อหลวงพ่อเงินขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่ง เป็นรูปหล่อลอยองค์แบบพิมพ์นิยมโดยนำพระพิมพ์นิยมของพระครูวัตตะสัมบันนั้นมาถอดพิมพ์ขึ้น ขณะนี้ก็กำลังได้รับความนิยมและเสาะแสวงหากันมากพอสมควรนะคะสำหรับหลวงพ่อเงินวัดวังตะโกกับหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำบางพิมพ์ก็เหมือนกัน แต่ว่าบางพิมพ์อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ เพราะไม่ได้สร้างในคราวเดียวกัน และไม่ใช่ใช้พิมพ์เดียวกัน บล็อกเดียวกัน อาจจะเล็กใหญ่บ้างไม่เท่ากันก็ได้สำหรับท่านใดที่กำลังเสาะแสวงหาหลวงพ่อเงินวัดวังตะโก หรือว่าหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำตลอดจนกระทั่งหลวงพ่อเงินที่พระครูวัดตะสัมบันได้จัดสร้างขึ้นที่วัดท้ายน้ำนั้น จะเป็นพิมพ์ใดก็ตามก็จะมีอภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์เหมือนเหมือนกันทุกประการข้อสำคัญขอให้เป็นของแท้เท่านั้น เพราะว่าหลวงพ่อเงินท่านนั้นเป็นพระเถระที่บริบูรณ์ไปด้วยศีลจารวัตรและมีสมาธิจิตอันมั่นคงโดยเฉพาะเรื่องของเวทมนต์คาถาและวิปัสสนาธุระท่านมีความเชี่ยวชาญและแก่งกล้าในเรื่องวิทยาคมรูปหนึ่งของจังหวัดพิจิตร หลวงพ่อเงินนั้นท่านเป็นพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์กิตติศัพท์ชื่อเสียงของท่านเลื่องลือขจรกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคจากเหนือจรดใต้จากตะวันออกจรดตะวันตกมาเนิ่นนานแล้วตั้งแต่อดีตกาลจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าหลวงพ่อท่านจะมรณภาพไปแล้วก็ตาม กลุ่มนักสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลในบรรดาเซียนพระต่างก็เสาะแสวงหาเพื่อที่ว่าจะได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อทุกอย่างมีไว้ครอบครองก็จะได้รับแต่ความเจริญรุ่งเรืองเป็นสิริมงคลและแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงแม้แต่ชื่อของท่านก็เป็นมงคลนานอยู่แล้วโดยเฉพาะชาวพิจิตรและจังหวัดใกล้เคียงทุกคนต่างก็เคารพบูชาและหวงแหนวัตถุมงคลของหลวงพ่อกันเป็นอย่างมากมีผู้ใดมาขอเช่าในราคาแพงผู้ที่เป็นเจ้าของจะไม่ยอมให้ง่ายๆเพราะว่าเป็นของที่หาได้ยากยิ่งเปรียบเสมือนกับหนึ่งแก้วสารพัดนึกก็ว่าได้ต่อไปจะสรุปเรื่องของพระอาจารย์และวัดที่ได้จัดสร้างพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ต่างๆมีเจ็ดวัดดังต่อไปนี้หนึ่งวัดวังตะโกหลวงพ่อเงินได้สร้างมีทุกพิมพ์พระอาจารย์แจ๊ะได้สร้างพิมพ์พระผงแบบจอบเล็กสองวัดท้ายน้ำหลวงพ่อเงินได้สร้างมีทุกพิมพ์พระครูวัดตะสัมบันหรือว่าฟุ้งได้สร้างมีครบทุกพิมพ์พระประหลัดชุ่มได้สร้างเฉพาะพิมพ์นิยมกับมีตัวชอเพียงพิมพ์เดียวเท่านั้น สามวัดหลวงหลวงพ่อเงินหอมสร้างมีพระพิมพ์ต่างๆ ประเภทเนื้อดินล้วนมีพิมพ์สมเด็จพระเจ้าห้าพระองค์ พิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยม พิมพ์ซุ้มกอ พิมพ์สังกัจจาย เสวัดขวางหลวงปู่ไข่มีพิมพ์ขี้ตา พิมพ์นิยมและพิมพ์สังกัจจายนะคะห้าวัดห้วยเขน พระครูล้อมสร้างพิมพ์ขี้ตา พิมพ์นิยมไข่ปลาจอบเล็กและเนื้อดิน มีทั้งนั่งนอนและยืนนะคะหกวัดบางบุญนาคพระครูพิทักษ์สันคุณหรือว่าน้อยกับหลวงพ่อพิษสร้างพิมพ์ขี้ตาขึ้นพิมพ์นิยมจอบใหญ่ไข่ปลาจอบเล็ก ต่อไปวัดที่เจ็ดเป็นวัดคงคารามหลวงพ่อน้อยได้สร้างพิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยมโดยจ้างเจ๊กชัยหล่อแล้วมีพิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยมเนื้อดินด้วย พระหลวงพ่อเงินของอาจารย์ชุ่มจะพบว่ามีอักษรตัวชอช้างอยู่ด้วย แต่มีบรรดาคนที่สมองใสได้ลบตัวชอช้างออกไป แล้วก็ยืนยันว่าเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมของวัดวังตะโก และวัดท้ายน้ำผู้ที่ดูพิมพ์ไม่ออกอาจจะหลงเชื่อได้ เรื่องของหลวงพ่อเงินมีผู้เข้าใจกันว่าวัดบางคลานนั้นความจริงแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน วัดบางคลานไม่ได้มีคำว่าบางคลานหมายถึงตำบลอำเภออยู่ที่วัดด้วยปัจจุบันมีวัดวังตะโกได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดหิรัญญารามและอำเภอบางคลานก็ได้เปลี่ยนมาเป็นอำเภอโพธิ์ทะเลแล้ว ตามประวัติได้กล่าวไว้ว่าหลวงพ่อเงินท่านได้มรณภาพด้วยโรคชราและโรคริดสีดวงทวารในวันศุกร์เดือนสิบแรมสิบเอ็ดค่ำปีมะแมเวลาห้านาฬิกาตรงกับวันที่ยี่สิบกันยายนปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองรวมอายุได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีพรรษาที่เก้าสิบการมรณภาพของหลวงพ่อเงินในครั้งนั้นนับว่าวัดวังตะโกวัดท้ายน้ำชาวพิจิตรและศิษยานุศิษย์ตลอดจนสาธุชนคนทั่วไปที่เลื่อมใสศรัทธาในตัวท่านได้รับความเศร้าโศกเสียใจอย่างสุดซึ้งนับเป็นการสูญเสียพระคณาจารย์ที่ยิ่งใหญ่พระเถระที่เป็นกำลังสำคัญของพระศาสนาอันมีความหมายยิ่งรูปหนึ่ง เรื่องราวของหลวงพ่อเงินนั้นมีเรื่องราวอยู่มากมายหลายตอนแต่ว่าแอดมินก็ขอสรุปไว้เพียงสั้นๆพอเป็นที่สังเขปเป็นที่เข้าใจตรงกันไว้เพียงเท่านี้ที่มีความสนใจในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่ว่าจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆมีสาระขอขอบพระคุณสำหรับน้ำใจในทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะสวัสดีค่ะ